คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจมากค่ะไฟต์หยุดโลกปาเกียวปะทะบัวขาวนะคะเสี่ยวินิจเผยรางวัลก้อนโตพร้อมกติกาการชกค่ะงานนี้บอกเลยว่าไม่มีออมมือกันแน่นอนค่ะงานนี้นะคะคุณผู้ชมคะคอมวยได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะกับไฟต์หยุดโลกปาเกียวปะทะบัวขาวนะคะสองนักมวยผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศค่ะอย่างแมนนี่ปาเกียวนะคะเจ้าของฉายาก็คือเดอะแพ็กแมนสุดยอดแชมเปี้ยนโลกนะคะและบัวขาวของเราค่ะบัวขาวบัญชาเมฆนะคะเจ้าของฉายาดำ ดอท คอม แชมป์ เค วัน ขวัญใจตลอดกาลค่ะต้องบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะมีการจัดงานแถลงข่าวแล้วก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งโต้โผใหญ่ของงานนี้นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยค่ะนั่นก็คือเสี่ยวินิจ เลิศรัตนชัยบิ๊กบอสใหญ่แห่งบริษัทเฟสแอร์เฟสติวัลจำกัดได้เลยค่ะซึ่งกำหนดการไฟต์นี้นะคะจะระเบิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะในช่วงเอ่อเดือนมกราคมปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่เมืองไทยค่ะซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของบัวขาวบัญชาเมฆเองเนี่ยก็เป็นนักมวยชาวไทยได้มีการออกมาประกาศบนเวทีงานแถลงข่าวก็คือ The Match of Legend นะคะพร้อมชกแมนนี่ปาเกียวแน่นอนค่ะไม่ต้องซ้อมอะไรเยอะนะพี่บัวขาวของเราบอกนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเป็นนักมวยคนเดียวที่อยากจะขึ้นเวทีชกต่อยด้วยก่อนตายอ่ะบัวขาวบอกแบบนี้นะคะมาถึงวันนี้เหมือนแบบความฝันมันสำเร็จแล้วอยากชกกับปาเกียวอ่ะเออในส่วนที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าแมตช์บัวขาวปะทะปาเกียวเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะทางทีมข่าวไทยนิวเนี่ยเขามีการรายงานว่าสำหรับไฟต์บัวขาวปะทะแมนนี่ปาเกียวเนี่ยขึ้นชกกันก็คือจะเป็นกติกามวยสากลหกยกด้วยกันนะคะยกละสามนาทีพักสองนาทีค่ะโดยกำหนดชกก็คือเป็นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่เนี่ยจะมีการแจ้งในภายหลังนะคะในไฟต์นี้เนี่ยใครชนะค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเสี่ยวินิจจะมีการประกาศว่ารับเงินรางวัลอย่างแน่นอนไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทนั่นเองค่ะส่วนสถานที่หรือว่าวันที่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศนะคะบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยน่าติดตามมากๆค่ะอย่าพลาดคู่ดุเดือดคู่นี้แน่นอนค่ะงานนี้บอกเลยสิบล้านจุกๆอ่ะสิบล้านอัพอัพอ่ะไม่มีการออมมือกันอย่างแน่นอนค่ะ